สวัสดีค่ะ สาวอำนาจแซ่บนัวพาเพลินมาอีกแล้วจ้ะ มาเบิ่งอันนี้เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้มาเขาหินซ้อน เขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคามนะคะ มาเบิ่งอะไรนะ นกยูงจ้ะ นกยูง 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 แล้วก็วัว แล้วก็นกกระจอกเทศเนาะ อันนี้เห็นไหม ซูม ซูมคนละจ้ะ นกยูงเห็นบ่ นกยูง อันนี้อยู่อำเภอไอ้พนมสารคามนะจ๊ะ มาเล่นเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปขายของ เห็นไหม เห็นบ่ไกลๆ นกยูง ภาพบ่ค่อยชัดปานใด มันอยู่กรงเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวเด้อจ้ะเด้อ แป๊บหนึ่ง อันนี้งัว วัว วัว เพิ่นเลี้ยงงัวกับนกกระจอกเทศ ตัวบักใหญ่ เพิ่นบ่ให้อาหารสัตว์นะ เพิ่นว่า มีหลายโตอยู่จ้ะ เลี้ยงไว้ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆ พระราชดำริเพิ่น ไอ้ ร.9 เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสิปลูกทานตะวัน ปลูกหลายๆ อย่าง เดี๋ยวตาสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเด้อ อันนี้เป็นงัวจ้ะ เพิ่นเลี้ยงงัวกับไอ้นกยูง แล้วก็นกกระจอกเทศตัวใหญ่ เบิ่ง เบิ่งสิพามาเบิ่ง อันนี้งัว นกกระจอกเทศอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำนี่ นี่นะ กระจอก ห้องน้ำ โอ้โห เข้าได้ไหมเนี่ย นี่เนี่ย อันนี้นกกระจอกเทศเด้อจ้ะ ตัวบักใหญ่เลย เบิ่ง เบิ่งคอมัน เห็นบ่จ้ะ นกกระจอกเทศ ตัวบักใหญ่อะ พระราชดำริของ เขาเรียกว่ามันจะมีนาข้าว แล้วก็ไอ้ผักผลไม้ ผัก หรือว่าไอ้เขาเอิ้นสมุนไพรเนาะ บ่แม่นผลไม้จ้ะ เว้าผิดอะ เพิ่นปลูกไว้ที่แบบว่าของหายากจ้ะ เบิ่งเบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง ต่อเด้อจ้ะเด้อ มีหลายโต มีสามโต สามโต สี่โต เบิ่ง ห้ามเลี้ยงสัตว์นะคะ โตใหญ่ใหญ่หลายปีเด้อเบิ่ง นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศ ตัวใหญ่ แต่มีแต่เสียงนก เสียงธรรมชาติ เป็นป่า เห็ดก็คงสิออกอยู่ดอกเบิ่ง ตัวใหญ่บ่พี่น้อง ตัวใหญ่บ่จ้ะ ใหญ่อีหลี งัวก็มีหลายโต งัวมีห้าหกโตมั้ง บ่ได้ถ่าย ประมาณนั้นแหละ อยู่ทางพุ้นน่ะ มีหลายโตอยู่จ้ะ เบิ่งหางมัน โอ้ย เบิ่งมันสิซูมให้แก พุ้นน่ะ ตูดนี่มันใหญ่กว่า ตูดเดียวนั่นแกง ถ้าแม่นแกงก็แกงเต็มหม้อเนาะ โตสูง สูงกว่าคน คงสิหยาบอยู่ดอกเฮ้ย เบิ่งใส่เนาะ จะเป็นเอาไปกินกันแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เบิ่ง มันมีป่าต้นไม้ใหญ่จ้ะ เพิ่นบ่ได้ตัดเนาะ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ เป็นหลายไร่อยู่จ้ะ หนูก็บ่จักคือกัน ตาก็บ่จักคือกันเนาะ หลายไร่อยู่ เบิ่ง ป่า ป่าใหญ่บ่ ใหญ่ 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 ใหญ่จริงๆ ฮ้อน เบิ่งสิพาเบิ่ง จักเท่าใดร้อยไร่ อยู่ใน โอ้ย งัว งัวใหญ่ เบิ่ง ตอนนี้หน้ามันแห้งมันแล้งเนาะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ เออ เบิ่ง งัวตัวบักใหญ่พี่น้อง แค่นี้เด้อจ้ะเด้อ เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งว่า ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ตาเด้อจ้ะเด้อ